อืมอันตรายมันใช่กะ อันตราย
สรุปว่าความความเห็นปีนี้ปีปีขยะฮื้อปิดจะได้ครับ
ปิดนี่เนี่ยปิดปล่องนี่ปล่องบอกให้เขาเขาอยู่เทิร์นนะเขาไปอยู่เทิร์นนู่นน่ะ เทิร์นนั่นที่
ฮื้อไปยูเทิร์นฟัง
หน้าหน้าปั๊มก่อนนะครับ
ครับ
หน้าปั๊มมัน ชี้ไว้เนี่ย
ผมฮื้อปิดยูเทิร์นตรงนี้เห็นเนาะ
ครับเนี่ยอยากจะให้ปิดครับ
ครับ
อยากจะปิดยูเทิร์นนี่
จะได้ลดอันตรายได้
ครับอันตราย
แล้วคนเขาก็จะได้ลัดโค้งของเส้นนี้เลย
ครับ ครับ เออเขานี่เลย ถ้าเขาจะไปตั้งตรงก็ไปออกรถเลย
เออ
ไปตั้งอำเภออย่างพวกนะ
ครับ
ออกไปเลย นี่ถ้าว่าลูกวิซีมันก็เร็วนี้ รถขนส่ง มันก็มันก็วันเวเนี่ยถ้ามันเวจะวันเวจะดีอยู่
ถ้าปิดยูเทิร์นนี่ก็จะปลอดภัยแล้ว
เออครับปลอดภัยครับ
ก็เดือดร้อนนะ เพราะลูกค้าอะไรที่เขาจะไป อันนี้บ้านเขาเนี่ยเขาวิ่งแนวเดียวกับบิ๊กซีเนี่ยเขาเข้าบ้านง่าย
อ่า เข้าร่องบิ๊กซีปลอดภัยด้วย
ครับ แต่ว่าถ้าถ้าคุณคุณยังไม่ปล่อยเงี้ยแล้ว
แล้วผมยังบอกว่าไอ้คันไปรษณีย์วันนั้นนะถ้า ไม่วิ่งตรงนะอะไรจะเกิดขึ้น คือหักหลบแบบไอ้คันที่สองอะนะ เต็มร้านเลยครับ
ผู้ใช้รถใช้ถนนหรือทุกคนเนี่ย ผมว่ามันมันจะช่วยป้องกันได้เยอะ นี่แขวงตอนนี้แขวงคือมีอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยถ้าการการที่ส่งไปแล้วเนี่ยแขวงมีการแก้ไขไหมถ้าแขวงไม่มีการแก้ไขเดี๋ยวเขาก็ร้องนะตามเนี้ยใช่
คือคือตอนแรก
ในหนังสือในหนังสือเราบอกว่าส่งข้อเสนอแนะของทางผู้ร้อง
ไหมอ่า
คุณต้องเปิดตามที่หนังสือร้องครับ
คือคือ
เอาเปิดเปิดเปิดนี้ได้ไหม
อ่าคือตรงนี้ถ้าถ้าผมทำความเข้าใจนิดนึงนะพี่ๆนักข่าวเลย
ช้านะ
ที่แกบอกว่า แกทำถนนให้แล้ว
ครับ
จอดตรงนั้นออกได้ไหมเพื่อจะให้ทางของออกเดียวไปเลย
ครับ
จะได้ไม่ต้องมีทางออกทางเข้าที่เดียวกัน
พอดีผม
จริงจริงๆตอนนี้นะครับอ่ะตรงนี้บิ๊กซีนะนี่คือถ้าอยากทดลองนะครับ ทดลองปิด ก็ปิดได้นะครับแต่ปริมาณรถที่สะสมเข้าไปยูเทิร์นหนึ่งที่ที่มาจากบ้านหลวงเพื่อจะกลับรถออกออกนอกไอ้กลับไปอำเภอบ้านหลวงแล้วมันจะไปกลับอีกยูเทิร์นหนึ่งที่ใกล้ไฟแดง ซึ่งตรงนั้นรัศมีวงเลี้ยวแคบ เราก็เป็นห่วงอย่างเคยเรียนทางทางตำรวจภูธรทางปภแล้วว่าอ่าตรงเนี้ยถ้าเกิดเราปิดตรงนี้เพื่อความปลอดภัยตรงนี้แต่ไปไปเพิ่มอุบัติเหตุตรงจุดนั้นน่ะอันนี้คือคือเราจะตอบ สังคมว่าไงนะครับ